สวัสดีครับ ผมกั๊กทรูแมนนะครับ ก็ มาตามดูแปลงป้าเยือนนะครับ วันนี้ พอดีป้าเยือนติดธุระนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวตามไปสัมภาษณ์แกอีกทีหนึ่งพอดีโทรหาแล้ว ก็ค่อนข้างออกมาพอใจอยู่นะครับ แปลงนี้อาจจะไม่ตาย 100% นะ แต่ว่า ไม่โตสู้ข้าวแล้วนะครับ ตายก็ประมาณ 70% นะครับ อีก 30% ก็คือจะไม่โตสู้ข้าวแล้ว นะครับ เนาะก็ผลออกมาน่าพอใจ นะครับหญ้าคอพับกันหมด แล้วก็เดี๋ยวไป ฟังเสียงสัมภาษณ์ของป้าเขาว่า โอเคไหมนะครับ ตามมาดู ป้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าจ้าจ้า
สวัสดีอีกรอบหนึ่ง มาทำอะไรวันนี้ป้ามาทำอะไร
มาลงทะเบียน
ลงทะเบียน
เพาะปลูก
เพาะปลูกโอเคพอดีผมเข้าไปดูแปลงมาแล้ว
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
จากที่ด้านแต่แล้วป้าก็ดูมาแล้วเนาะดูทุกวันอยู่แล้วเนาะอยู่หลังบ้านเป็นไงรอบนี้
จ้ะดูทุกวันจ้ะ จ้ะ จ้ะ
โอเค
พอใจจ้ะโอเคจ้ะ
พอใจเนาะ ก็มันถามว่าตาย 100% ไหมก็ไม่
จ้ะ
รอบนี้นะถ้าพูดตรงๆนะแต่ว่ามันที่ผมไปดูมันชะงัก
อ่า
น่าจะโตไม่ทันข้าวแล้วแหละ
จ้ะ จ้ะ
คราวนี้เดี๋ยวผมก็จะมาตามถ่ายอีกรอบนึงว่ามันจะฟื้นไหม
จ้ะ
คืออันนี้เรา7 วันพอดีเสาร์ที่แล้วชนเสาร์นี้
อ๋อจ้ะจ้ะ
7 วันพอดีนะครับก็อันเนี้ยมา คือ มากวนเวลาป้าเขานิดนึงนะครับก็อยากรู้ว่าป้าเขาโอเคไหมคุยกันแต่ทางโทรศัพท์
จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะ
เนาะยังไงก็เดี๋ยวไม่กวนป้าเยือนละ
จ้ะ
ก็เดี๋ยวให้เขาไปทำธุระ
จ้ะ
นะครับก็ฟังนะว่าโอเคโอเคไหมทำนิ้วอย่างนี้โอเคโอเคโอเค2
โอเคจ้ะ โอเคโอเค
นิ้ว two
โอเคจ้ะ
two นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาติดตามเรื่อยๆแปลงนี้นะครับหรือว่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมีแปลงไหนอีกเดี๋ยว ผมจะไปถ่ายให้ดูแล้วอัปเดตดูรอติดตามไว้ด้วยกดติดตามช่องผมไว้ด้วยแล้วกันฝากร้านค้านาข้าวแล้วก็ โรงเย็นการเกษตร
จ้ะ
นะครับของด่าน
จ้ะ จ้ะ
นะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับป้าสวัสดีครับ
ไปเรื่อยๆจ้าจ้ะ